สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอสายรัดโพลีเอสเตอร์ หรือเรียกว่าสายรัดก๊อกแก๊กค่ะ สายโพลีเอสเตอร์ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีเส้นสะท้อนแสง มีจุดเด่น สีสดใส ซึ่งช่วยให้มองเห็นได้ในระยะไกล ถือเป็นอุปกรณ์ safety เพื่อความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง สามารถนำมาใช้งานแทน เชือก สลิงลวด โซ่ เพื่อใช้สำหรับงานยกและเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักมาก คุณสมบัติพิเศษของสายโพลีเอสเตอร์ คือน้ำหนักเบา นุ่ม แข็งแรง ทนทาน เคลื่อนย้ายสะดวกเวลาใช้งาน ไม่ทำให้ผิวงานชำรุดเสียหาย สามารถใช้งานใต้น้ำได้ โดยค่าการรับน้ำหนักไม่เปลี่ยนแปลง และไม่เกิดสนิม มั่นใจขณะใช้งานจริง โดยค่าความปลอดภัย Safety Factor ถึง เจ็ด เท่าของการรับน้ำหนักจริง สามารถนำไปผลิตเป็นสายรัดของ สลิงแบน สลิงกลม ตามประเภทของสายนั้นๆได้ค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-Serve Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ